นี่ก็เป็นบริเวณท่าลงเรือนะครับ ที่บริเวณบ้านเดียมนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
เกาะแม่ไม้อ่ะเขาก็มีเรื่องอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบนี้
มีนักท่องเที่ยวก็ กำลังนะครับ เที่ยวชม
ระวังมือนะครับ
นะครับ เราลงกันเป็นที่เรียบร้อย
แจกเสื้อครับปลอดภัยครับไม่งั้นเรือไม่ออกนะฮะใส่เสื้อให้เรียบร้อย
เหมือนดนตรีฉโลมกล่อมใจ ไปมาไป
แดงอ่อน บัวสวายดวงใจร้อนร้อนฝืนใจจำลาก่อนก็คงต้องย้อนมา
โอ้นกออกมาเยอะมากเลยเริ่ม
นี่ก็มาถึงที่บริเวณวัดแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ผมไปหรอกคือว่าให้รุดไป โอ้ตะปูทับเบิกขอลาได้ผมขับรถไม่ค่อยเก่งนะ
ก็เป็นภายในบริเวณวัดนะครับ
หนึ่งสองกดไลค์ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
เมื่อกี้ปลาหมดไปเยอะแล้วค่ะในเรือ
จากภูเก็ต
วิดีโอไว้แล้วค่ะ
ฟังอยู่ฟังไป ลมเราหรือไทย นั่นหนอบัวตูมบัวบาน
ว่าสายลมช่วยบอกนงพงาขอวอนคำว่าอย่ามัวเอียงอาย หากนอนหนาวเดียว นะเจ้า
โอ้อันนี้ก็เป็นนางแบบของเรานะครับ อันนี้ธิดาบัวแดงคนใหม่กำลังถ่ายภาพนะครับ อันนี้ถ่ายนางแบบของเราทำงานหนักมากเลยครับวันนี้